สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต NBA นะครับ เอ๊ะทำไม <laughs> ยังคงอยู่นะครับกับวงการบาสเกตบอลนะครับแล้วก็จากที่เราเพื่อผมบ่นไปคือผมไม่ได้ว่าใครนะแค่อยากจะสื่อให้ฟังเฉยๆแล้วจริงๆคลิปของสมาชิกในตอนนี้ก็ค่อยๆเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งล่าสุดนะครับผมเพิ่งลงคลิปของอีริกสโปต้าไปนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นการมาพูดเพื่อให้สมาชิกที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยให้ไปดูด้วยนะครับเหมือนดูได้ประมาณ 60-70% เองนะครับของเหล่าสมาชิกแล้วก็ในตอนนี้นะครับผมกำลังทำเรื่องความบาดหมางของเดิร์กโนวิสกี้กับเดวินเวดแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของโค้ชเกรกโปโปวิชซึ่งผมอยากจะถามท่านผู้ชมครับว่า 2 คลิปนี้เนี่ยเอาคลิปไหนออกสู่สาธารณะดีคือมันเป็นคลิปที่ดีดูสนุกทั้งคู่นะครับแต่ว่าผมอยากจะขออนุญาตเหล่าสมาชิกทั้งหลายนะครับว่าขอเอาเรื่องของโค้ชเกรกโปโปวิชเนี่ยออกมาสู่สาธารณะได้ไหมเพราะผมรู้สึกว่าเนื้อหามันดีมากเลยมันเกี่ยวกับการเอาชนะตัวเองแล้วก็มันอิงไปกับการที่ในห้อง locker room ของทีมซานโตสเปอร์มันมีวลีสุภาษิตผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะแต่มันเป็นเรื่องเล่าแบบสั้นๆนะครับมันเป็นคำพูดประมาณว่าในช่วงเวลาที่ผมรู้สึกว่าตัวเองทำอะไรไม่ได้เลยช่วยเหลืออะไรไม่ได้เลยเนี่ยผมก็มักจะมองไปที่คนที่เขาทุบหินเพราะเวลาที่เขาทุบหินเนี่ยเขาทุบมาเป็นร้อยครั้งเลยแต่หินมันไม่สะเทือนแต่สุดท้ายเนี่ยพอเวลาเขาทุบครั้งที่อาจจะ101หรือ102ปุ๊บหินมันแตกมันก็เลยทำให้ผมรู้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันไม่ใช่ว่าไร้ความหมายนะแต่ว่ามันแค่ยังไม่แสดงผลออกมาเท่านั้นเองเหมือนกับคนทุบหินน่ะใน100ครั้งแรกที่เขาทุบอยู่มันไม่ใช่ว่ามันไม่มีความหมายเลยแต่มันค่อยๆขยับขยับขยับขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งมาออกผลในครั้งสุดท้ายนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับคือใจความสำคัญที่ทำไมเราจำเป็นจะต้องทำทุกวันของเราให้ดีที่สุดต้องพยายามทำถึงแม้ว่าในตอนนี้มันยังไม่ออกดอกออกผลแต่ว่าเมื่อเวลามาถึงไอสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดนี่แหละเพื่อมาเกิดในวันนี้อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเข้าใจที่ผมพูดใช่ไหมถ้าเข้าใจกด1ครับถ้าไม่เข้าใจกด2แต่อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับผมก็ต้องมาถามท่านผู้ชมก่อนแหละว่าอยากดูอันไหนมากกว่ากันสำหรับคนที่กำลังจะคอมเมนต์บอกว่าก็เอาลง public มาทั้ง2เรื่องเลยครับใจเย็นครับพี่ <laughs> ทุกวันนี้ช่องอยู่ได้เพราะคลิปสมาชิกนะครับเพราะว่าเป็นช่วงปิดฤดูกาลด้วยอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงใจผมอ่ะไม่ได้อยากจะเอาคลิปสมาชิกนี่หรอกเพราะว่าพูดจริงนะท่านผู้ชมมันก็ไม่ได้เต็มๆแล้วกันพูดประมาณนี้นะครับ มาดูเรื่องของเจมส์ฮาร์เดนกันหน่อยดีกว่านะครับกับในตอนนี้ที่มีประเด็นดราม่าจริงๆแล้วเนี่ยดราม่าออกมานานพอสมควรแล้วครับตั้งแต่ช่วงประมาณอาทิตย์ถึง2อาทิตย์ที่แล้วนะครับแต่มันเนี่ยค่อยๆเริ่มขึ้นมาจนกระทั่งมาแตกเมื่อประมาณ 2-3 วันก่อนที่อยู่ดีเจมส์ฮาร์เดนตอนที่ไปที่ประเทศจีนคือไปงานอีเวนต์ของทางด้าน Adidas นะครับไปโปรโมทสินค้าเขานั่นแหละแล้วอยู่ดีเจมส์ฮาร์เดนครับก็ออกมาพูดว่าเดริลมอเร่อดีต GM ทีม Houston Rockets แบบคู่ซี้เขาเนี่ยแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเป็นประธานของทีม Philadelphia 76ers เนี่ยเป็นคนโกหกคือออกมาด่าเลยถึงแม้ว่าทีมงาน agent ของเขาเนี่ยจะบอกว่าเฮ้ยฮาร์เดนใจเย็นก่อนเพื่อนหลังไหลไว้เลยนะหลังไหลเจมส์จะบอกเฮ้ยมันอยู่กูสะบัดแขนทิ้งแล้วก็พูดจนได้ครับว่าเนี่ยผมบอกเลยนะว่าเดริลมอเร่เป็นคนขี้โกหกแล้วผมจะไม่มีทางทำงานร่วมกันกับ organization หรือว่าองค์กรที่มันอยู่เป็นอันเด็ดขาดโอ้พอพูดอย่างนี้ปุ๊บชาวจีนก็เฮ้ <laughs> ตบมือกันใหญ่ครับเพราะอะไรเพราะว่าคนจีนเนี่ยแกไม่ชอบเมอร์เร่อยู่แล้วจากที่ประเด็นถ้าหากว่าใครจำกันได้นะครับตอนที่เมอร์เร่ไปวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของไต้หวันกับจีนใช่ไหมที่เมอร์เร่ไปเรียกไต้หวันว่าเป็นประเทศนู่นนี่นั่นแล้วก็มาสนับสนุนไต้หวันผมพูดชื่อผิดหรือเปล่าแต่ผมจำได้ว่าเป็นไต้หวันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ชาวจีนเนี่ยเกิดความชื่นชอบเขาเป็นอย่างมากแบบได้รับความรักอย่างล้นหลามแล้วก็มีการพูดเปรยๆจากเจมส์ฮาร์เดนนะครับว่าโอ้โหคนจีนรักผมขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยทุกครั้งที่ผมมาที่ประเทศจีนผมประทับใจเสมอเลยผมรู้สึกว่าแฟนๆเหล่านี้เนี่ยสมควรจะได้เห็นผมเล่นที่นี่นะเอ้าไปกันใหญ่และก็ยังตอกย้ำไปอีกครับในส่วนที่เจมส์ฮาร์เดนเนี่ยเขามียี่ห้อเครื่องดื่มของตัวเองเป็นไวน์ใช่ไหมปกติแล้วเนี่ยที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยที่มีร้านไวน์ของเขาเนี่ยขายวันหนึ่งก็เต็มที่ก็ขวด2ขวดนิดๆหน่อยๆไม่ได้เยอะอะไรมากแต่พอมาที่ประเทศจีนนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับเจอวัฒนธรรมไลฟ์สดขายของเปิดมาครับแค่5วินาทีเท่านั้นครับท่านผู้ชมครับขายหมดเลยครับ 10,000 ขวดโอ้โหเจมส์ฮาร์เดนถึงกับหน้าเหวอครับเฮ้ยหวังเฉาหมาฮั่นมึงพูดจริงวะเนี่ยสองคนก็บอกจริงจริงเจมส์ฮาร์เดนต้องเดินเข้าไปเช็คครับที่หน้าจอมอนิเตอร์ขายของเหมือนในเรื่องไอ้นั่นเลยเซเลบริตี้อ่ะหนังซีรีส์เกาหลีอ่ะสรุปขายหมดจริง 10,000 ขวดใน 5 วินาทีท่านผู้ชมคิดดูดิเจมส์ฮาร์เดนถึงกับดีใจแล้วก็แบบกระโดดตีลังกา <laughs> นี่แหละมันก็เลยเป็นส่วนเสริมที่ทำให้เจมส์ฮาร์เดนเนี่ยยิ่งอยากมาด่าเดริลเมอร์เร่มากเลยครับแต่จริงๆตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่สาเหตุเรื่องจากประเทศจีนหรืออะไรยังไงนะครับแต่ว่ามันมาจากตรงที่ก่อนหน้านี้เนี่ยตัวเขานะครับอยากจะออกจากทีมเอางี้ผมบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ดีกว่าเจมส์ฮาร์เดนเนี่ยตอนที่มากับซิกเซอร์ใหม่ๆเนี่ยเขาคุยกันไว้แล้วครับว่าเนี่ยอยากจะได้สัญญาระยะยาวแบบ4ปี5ปี big contract นู่นนี่นั่นแต่ว่าทางด้านของซิกเซอร์ก็บอกว่าเฮ้ยเจมส์ฮาร์เดนใจเย็นก่อนเพื่อนขอเป็นสัญญาระยะสั้นก่อนได้ไหมแบบว่า2ปีก็คือ1ปีเล่นกับทีมแน่ๆกับอีก1ปีก็คือเป็นสัญญาที่แบบว่าเป็น player option ก็คือในปีนั้นจะเลือกได้เลยนะว่าจะอยู่กับทีมต่อหรือจะออกไปอะไรอย่างเงี้ยเจมส์ฮาร์เดนก็ ใช่วะแต่ว่าใช่เพราะว่าตอนนั้นตัวเองก็มีอาการบาดเจ็บอยู่นู่นนี่แล้วก็ตัวทีมก็ยังบอกด้วยนะครับว่าเนี่ยถ้าเจมส์ฮาร์เดนมาเล่นกับโจเอมบีดเนี่ยเรามีสิทธิ์คว้าแชมป์นะประสบความสำเร็จเจมส์ฮาร์เดนก็บอกเออว่ะบางทีเราก็ต้องยอมถอยเพื่อก้าวที่ยิ่งใหญ่ <laughs> มาเป็นคำๆเจมส์ฮาร์เดนก็ยอมเซ็นไปครับลองดูแต่สุดท้ายปรากฏว่าพอร่วมงานกับโจเอมบีดแล้วเนี่ยมันไม่ประสบความสำเร็จไม่สามารถคว้าแชมป์ได้มาตกกันเลยรอบ2ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดน่าแพ้บอสตันเซลติกนะแต่สุดท้ายเนี่ยก็มาแพ้บอสตันเซลติกในรอบที่2นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็สร้างความผิดหวังก็เลยทำให้เจมส์ฮาร์เดนมีความรู้สึกว่าอยากจะขอออกจากทีมแล้วกันซึ่งในตอนแรกเจมส์ฮาร์เดนก็ไปบอกกับทีมนะครับว่าขอ trade ออกจากทีมเขาใช้คำว่า strongly เลยนะจริงๆมันไม่ได้ใช้คำว่า strongly นะมันเป็นอีกคำศัพท์หนึ่งท่านผู้ชมหาไม่เจอ <laughs> ช่างมันภาษาอังกฤษจะเลเวลอะไรก็ช่างไม่แต่อันนี้พูดถึงนะคำนี้ดีพอดแคสต์ผมดูตลอดนะเหมือนประมาณว่าแบบถ้าสมมุติว่าเราเบื่อคำศัพท์เดิมๆที่เราใช้เราก็หาลองคำใหม่ดูมันก็ดีมันก็เป็นความหลากหลายจะได้แบบมีความ native มากขึ้นคือสุดท้ายแล้วเนี่ยเจมส์ฮาร์เดนอยากนะครับแล้วก็เน้นย้ำกับทีมซิกเซอร์อย่างแน่นเลยนะครับว่าอยากออกจากทีม และถ้าสมมุติว่าผมตัดสินใจคือในปีนี้เจมส์ฮาร์เดนมีสิทธิ์ว่าจะเป็น opt in หรือ opt out ถ้า opt in ก็คือยังอยู่กับทีมต่อ แต่ถ้า opt out ก็คือกลายเป็น free agent ใช่ไหมเจมส์ฮาร์เดนก็บอกว่างั้นเดี๋ยวกูเป็น opt in ก็ได้ หมายถึงว่ายอมเซ็นเข้าร่วมกับทีม แต่ว่าตัวทีมอ่ะก็ต้องหาทีม trade ให้ผมนะ โดยเฉพาะกับทีม LA Clippers อย่าไปดูกับรัสเซลเวสต์บรูกต้องเซ็นให้ได้นะ ต้องไปนะอะไรอย่างเงี้ยซิกเซอร์ก็บอกเออได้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 มาเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ถือเป็นการช่วยกันทั้งคู่ คือนึกออกไหมการที่เจมส์ฮาร์เดนเข้ามาเซ็นในปีสุดท้ายของซิกเซอร์มันก็เป็นการช่วยของทั้งสองฝั่งนะครับเพราะว่าถ้าเจมส์ฮาร์เดนเป็นการ trade ใช่ไหมมันก็จะ trade ง่ายขึ้น เพราะว่าเจมส์ฮาร์เดนก็ยังคงได้เงินอยู่ประมาณ 36 ล้าน เพราะว่าทีม LA Clippers เนี่ยก็แบบใช้เงินมากพอแล้วถ้าจะมาเอาเจมส์ฮาร์เดนต่ออีกมันก็จ่ายเงินอีกมันก็แบบอาจจะทำให้คุยสัญญายากก็เลยอ่ะ trade แล้วกันเจมส์ฮาร์เดนจะได้ไปคลิปเปอร์ได้ง่ายขึ้น และในขณะเดียวกันครับตัวซิกเซอร์เนี่ยก็จะได้ไม่ต้องเสียเจมส์ฮาร์เดนแบบฟรีๆอย่างน้อยเนี่ยมีเจมส์ฮาร์เดนไป trade มาก็ได้ตัวผู้เล่นของทางฝั่งคลิปเปอร์ที่มันสมน้ำสมเนื้อเนี่ยแลกกลับมาได้สิทธิ์อะไรกลับมาหน่อยก็เป็นการ win-win ทั้งคู่นะครับแต่ว่าสุดท้ายครับทีมซิกเซอร์ไปคุยกับคลิปเปอร์คุยไปคุยมาไม่รู้คุยอีท่าไหนท่านผู้ชมซิกเซอร์ปิดดิวครับปิดดิวไม่ใช่เหมือนว่าโอเคนะปิดดิวคือกูไม่คุยกับ <laughs> โดยในรายงานบอกนะครับว่าอยู่ดีซิกเซอร์ก็คิดว่าเอ้ยถ้าโจเอมบีดกับเจมส์ฮาร์เดนยังอยู่ร่วมกันและหาตัวเข้ามาเสริมทีมเนี่ยมันก็น่าจะทำให้ทีมมีสิทธิ์คว้าแชมป์ได้ก็เลยตัดสินใจยกเลิกเลยครับไม่คุยกับคลิปเปอร์ต่อไม่ยอม trade เอ้าเจมส์ฮาร์เดนก็แบบแล้วกูที่กูเซ็นกับมึงเพราะว่ากูอยากได้ trade นะเว้ยไม่ใช่ว่ากูอยากอยู่กับมึงต่อมันก็เลยทำให้สถานการณ์แบบนี้มันเลยกลายเป็นว่าทีมซิกเซอร์มาบังคับให้เจมส์ฮาร์เดนเนี่ยอยู่กับทีมต่อครับเหมือนมาหลอกเขาว่าจะให้ trade เอ้าก็มึงเซ็นไปแล้วอะทำไงได้อะมึงก็ต้องเล่นดินี่แหละครับคือสาเหตุว่าทำไมเจมส์ฮาร์เดนถึงได้ออกมาด่าเดริลเมเร่นะครับว่าเป็นคนโกหกอย่างมากแล้วในส่วนนี้นะครับพอมีข่าวออกมาเนี่ยทางด้านของไคลี่เออร์วิงนะครับอดีตเพื่อนร่วมทีมของเจมส์ฮาร์เดนตอนที่อยู่บรุกลินเนตนี่แหละก็ได้ออกมาทวิตด้วยนะครับว่าเนี่ยผมก็บอกแล้วว่าเดริลเมเร่เป็นคนขี้โกงแล้วเจมส์ฮาร์เดนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะไม่พอใจใช่ไหมเขาไม่พอใจได้ดีเพราะว่าเขาเนี่ยจำเป็นจะต้องมาแบบแบกรับภาระความแย่ความนิสัยไม่ดีของเดริลเมเร่คือไม่อยากใช้คำศัพท์ที่มัน advance กว่านี้เดี๋ยวจะโดนแบนนะฮะก็บอกว่าเนี่ยเจมส์ฮาร์เดนก็มีสิทธิ์โกงก็คือออกมาสนับสนุนเพื่อนนั่นแหละซึ่งถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เราจะเห็นข่าวนะว่าไคลี่เออร์วิงกับเจมส์ฮาร์เดนเนี่ยดูจะไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่แต่ว่าเฮ้ยเห็นไหมเหตุการณ์เนี้ยเขากลับเห็นตรงกันมันก็เลยทำให้แฟนๆมีความรู้สึกว่าเอ้ยเอาแล้วว่ะเดริลเมเร่มันน่าจะเป็นคนหอหีบจริงๆแต่เท่านั้นยังไม่พอก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปดูนะครับตัวคริสพอลครับหนึ่งใน point guard ระดับ top ของลีกเนี่ยก็เคยออกมาพูดนะครับว่าเดริลเมเร่มันเป็นคนโกหกจริงๆเพราะว่าตอนที่ผมอยู่กับฮิวสตันร็อกเก็ตเดริลเมเร่ยังบอกกับผมอยู่เลยว่าไม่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 เราจะไม่ trade นายเป็นอันเด็ดขาดคริสพอลนายจะยังอยู่ตรงนี้แต่พอหลังจากนั้น2วันอีดอกย้ายไปอยู่ทันเดอร์เลย <laughs> นั่นแหละท่านผู้ชมคือแบบโอ้โหคบได้ปะเนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องราววุ่นๆนะครับของวัยรุ่นเจมส์ฮาร์เดนแล้วก็ซิกเซอร์นะครับดูว่าจะเป็นอย่างไรซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าเจมส์ฮาร์เดนทำเหมือนเบนซิมมอนก็คือไม่ยอมลงเล่นไม่มารายงานตัวไม่มาอะไรเลยเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรกฎ holding อ่ะอันนี้ผมไม่ชัวร์นะท่านผู้ชมที่แม่นเรื่องนี้ยังไงคอมเมนต์บอกผมอ่ะเข้าใจว่าโดยปกติแล้วก่อนจะเริ่มฤดูกาลใช่ไหมเขาก็ต้องให้มาลงชื่อใช่ไหมว่านักกีฬาจะมาลงชื่อมาเซ็นเพื่อที่จะแข่งในลีกนู่นนี่นั่นแต่ถ้าเจมส์ฮาร์เดนแบบไม่ยอมมาเซ็นชื่อไม่ยอมมาอะไรเงี้ยแบบนับตั้งแต่วันที่เขาประกาศให้เซ็นชื่อ30วันเนี่ยก็กลายเป็นว่า เจมส์ฮาร์เดนเนี่ยไม่มีความประสงค์ที่จะเล่นในฤดูกาลนี้ แล้วก็สัญญาที่เจมส์ฮาร์เดนยังอยู่กับทีมเนี่ยมันก็จะยังคงอยู่ต่อไป ก็คือมึงไม่ยอมมาเล่นใช่ไหมสัญญาก็ยังอยู่เพราะว่าเจ้าของทีมที่เขาจ่ายเงินให้ยังไม่ได้ของที่ได้ก็คือการที่คุณต้องมาลงเล่นให้กับทีมใช่ไหมถ้าเจมส์ฮาร์เดนไม่ยอมลงเล่นให้กับทีมมันก็สัญญาก็จะอยู่อยู่อยู่อย่างนี้ไปเรื่อยเจมส์ฮาร์เดนก็ไม่สามารถกลายเป็น free agent ได้ไม่สามารถย้ายไปอยู่ทีมอื่นได้ ก็มีสัญญาติดอยู่กับซิกเซอร์อย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็นั่นแหละก็ต้องรอดูนะครับว่า 2 ฝั่งนี้เขาจะเคลียร์กันอย่างไรนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย มีข่าวอะไรอีกไหมอ่ะไม่มี <laughs> อันนี้เป็นเรื่องร้อนแรงนะครับที่พอมีอยู่ในตอนนี้นะครับแล้วก็โอ้เจมส์ฮาร์เดนออกมาพูดเปิดเผยนะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยผมนะอดทนมาตลอดเลยนะตลอดช่วงซัมเมอร์ต่อช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมา แล้วผมก็โฟกัสในสิ่งที่ผมสามารถ control ได้คือสามารถทำได้พูดคุยแบบไหนได้ ซึ่งทุกอย่างมันก็เหมือนจะออกมาดี แต่ว่าพอสุดท้ายมาเป็นแบบนี้เนี่ยผมบอกได้เลยครับว่ามันสายเกินไปแล้วสำหรับความสัมพันธ์ของเขากับเดริลโมเร่อันนี้คืออาจจะไม่เกี่ยวกับซิกเซอร์โดยตรงนะครับเพราะว่าเดริลโมเร่เป็นคนจัดการเป็นในเหมือนเป็นตัวแทนของทีมซะมากกว่า มันก็เลยเห็นเลยว่ายังไงซะเนี่ยถ้าซิกเซอร์ยังคงเก็บเจมส์ฮาร์เดนไว้อยู่อ่ะไม่มีทางส่งผลดีกับทีมหรอกครับเงินก็เสียได้ผู้เล่นที่ไม่ได้ใจ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็มีการออกมาพูดนะครับของอดีตโค้ชของทีมฮิวสตันร็อกเก็ตอย่างเควินแม็กเฮลนะครับบางคนก็เรียกว่าเควินแม็กเฮลบางคนก็เรียกว่าเควินแม็กฮอลผมขอเรียกว่าเควินแม็กฮอลก็แล้วกันนะครับเควินแม็กฮอลอดีตโค้ชของทีมฮิวสตันร็อกเก็ตในช่วงปี 2015 นะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็เป็นโค้ชให้กับเจมส์ฮาร์เดนด้วยก็ได้ออกให้สัมภาษณ์นะครับเกี่ยวกับประเด็นความบาดหมางระหว่างซิกเซอร์กับเจมส์ฮาร์เดนว่าเนี่ยเขาเนี่ยจริงๆเนี่ยไม่ได้อยากจะเข้าข้างใครนะแต่รู้สึกและเข้าใจเดริลโมเล่เลยครับถึงความยากลำบากของสถานการณ์นี้ที่เกิดขึ้น เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเดริลโมเล่ก็ไม่ได้อยากเป็นคนโกหกไม่อยากจะอะไรหรอก แต่ว่าเขาเองเป็นแค่ตัวกลางที่จำเป็นจะต้องคุยระหว่างเจ้าของทีมเจ้าของเงินจริงๆนึกออกไหมคือเขาเป็นประธานของทีมก็จริงแต่เหมือนเป็น CEO ก็เป็นลูกจ้างของเจ้าของอีกทีหนึ่งเป็นคนมาคุมแทนเฉยๆแล้วก็ต้องมาคุยกับทางฝั่งของนักกีฬาว่าจะเอายังไงต้องหาจุดลงตัวให้ดีที่สุดนู่นนี่นั่น แล้วเจมส์ฮาร์เดนเนี่ยมักจะเป็นคนเหลี่ยม หมายถึงว่ามันวางแผนมาก่อนว่ามันจะทำอะไรนู่นนี่นั่น ซึ่งถ้าหากว่าย้อนกลับไปในปี 2015 ในตอนนั้นเนี่ยเจมส์ฮาร์เดนเนี่ยอยู่ดีเดินมาที่แคมป์ฝึกซ้อมแล้วก็แบบอ้วนเพละเลยร่างกายไม่สมบูรณ์แล้วก็ทำท่าเหมือนกับว่าก็กูไม่อยากเล่นอยากจะนั่งมานั่งสำรอง แล้วก็สร้างปัญหาความปวดหัวจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยตัวเควินแม็กฮอลเนี่ยก็โดนไล่ออกจากการเป็นโค้ชหลังจากที่คุมทีมได้เพียงแค่ 11 เกมในฤดูกาลนั้น ซึ่งเขาก็เลยพูดนะครับว่าเนี่ยบางทีเรื่องที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเจมส์ฮาร์เดนอาจจะเป็นคนวางแผนนะให้มันแบบวุ่นวายเพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ อันนี้แบบพูดไกลๆไม่ได้พูดตรงๆ แล้วก็ตัวแม็กฮอลเนี่ยก็ยังพูดด้วยนะครับว่าเนี่ยรู้สึกสงสารโจเอมบีดแล้วก็นิกเนิร์สมากโค้ชคนใหม่ของซิกเซอร์นะครับว่าทั้งๆที่ที่จริงในตอนนี้เนี่ยทีมเองก็เป็นทีมที่ยังอยู่ในสถานะที่สามารถที่จะคว้าแชมป์ได้ ยังสามารถปรับปรุงทีมให้ดีกว่านี้แล้วก็แบบเอาพูดง่ายๆว่ายังเป็นทีม top ของลีกอยู่ แต่ว่าดันมามีเพื่อนร่วมทีมมามีคนในทีมที่เป็นแบบเนี้ยเป็นแบบอยู่ดีก็มาด่าแล้วก็มาสร้างความวุ่นวายแล้วก็แบบใจออกแบบเนี้ยมันก็เลยแบบว่าทำให้ทุกอย่างนะมันยากไปหมดครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเราก็เลยไม่รู้ว่าเป็นฝ่ายไหนแต่ถ้าถามผมนะในมุมของเดริลโมเร่เนี่ยผมเห็นด้วยกับแม็คฮาวนะครับที่บอกว่าเดริลโมเร่ไม่ได้อยากเป็นคนโกหกหรอกครับแต่ว่าเขาก็ต้องมา คุยต้องมาดิวเพื่อรักษาผลประโยชน์ให้กับทีมให้มากที่สุด แล้วก็ต้องแบบมาเคลียร์กับเจมส์ฮาร์เดนแล้วมาเคลียร์กับเจ้าของทีมอีก คือนึกออกไหมว่าเดลมอเร่เนี่ยก็อาจจะแบบว่าเออเจมส์ฮาร์เดนมึงไปเหอะมึงไม่มีใจขนาดนี้แต่เจ้าของทีมบอกว่าเอ้ยเอาไปทำไม ไม่ต้องเอาไปอยู่กับเรานี่แหละอ้าวเฮ้ยเอาไงวะคนนึงบอกให้อยู่อีกคนนึงเอาไปต้องทำยังไงอะไรเงี้ยเมอเร่ก็จะแบบเออช่างมันเจ้าของทีมเจ้าของเงินกูอยากได้แบบนี้เอาไปเลยมึงคุยกันเองมีปัญหาอะไรก็เรื่องของมึง <laughs> นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะ แต่ว่าตรงนี้มันก็มีประเด็นอีกนิดนึงนะครับ ก็คือทางด้านของโจเอมบีดเนี่ยอยู่ดีก็ลบสถานะของการเป็นผู้เล่นซิกเซอร์ออกจากในทวิตเตอร์นะออกจากโปรไฟล์ของตัวเองนะครับ มันก็เลยแบบโอ้ตอนนี้ซิกเซอร์แบบวุ่นวายมากเลยอะยัง trust the process อยู่ไหมอะมันยังเป็นทีมที่โอเคอยู่ไหมนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าโจเอมบีดออกจากทีมซิกเซอร์ด้วยไปอยู่ไหนดี โอ้ยออกยากครับ เพราะว่าเอมบีดเหลือสัญญากับซิกเซอร์อยู่นู่นปี 2027 นู่นเทรดไหมล่ะเทรดไปอยู่คลิปเปอร์เทรดกับคาวายอะ